เป็นอัตโนมัติ
อ่า
เสร็จไปอีกแล้วกับเมนู
ใช้ได้นะ ไม่เร็วเลย
เค้กกล้วยหอมบราวนี่คัพเค้กดู
เราไปเด็กข้างล่างกัน
โซดาพุงจะแตกแล้วแต่ก็ไม่หวั่น มาชิมกัน แมวเดี๋ยวให้แนนซี่ชิมเพราะโซดาชิมไปแล้วอยากให้ชิมโดนตรงกล้วยข้างล่างมากๆค่ะทุกคนเห็นไหม
นี่ อีกเดียวนะเขาเทปไอ้คราวต่อไปที่ทำเองที่บ้านเนี่ยคือต้องใส่กล้วยข้างล่างเยอะๆหน่อย
อุ้ยมันเลิศตรงกล้วยโซดาว่ามันเหมือนมัน ฉ่ำๆอ่ะ
โอเค
เป็นไงแนนซี่
มา
อืมมากมาก
รับคิวเคลียร์
โอเคเคลียร์คิว
เหลือเสือ
แนนซี่ก็พุงจะแตกเหมือนโซดาเพราะ
อันนี้ออกไปเลย
รับตอนจบ
ว่าโซดากินอะไรแนนซี่ก็กินด้วยชิมด้วยกันเพราะณจุดนี้เราอยู่ด้วยกัน
รับความจบจบละ
โอเคเดี๋ยวจะจัดรายการต่อแนนซี่ไปชิม
อันนี้นี่เอาไปให้ใครก็ได้ข้างล่าง
นอกรอบ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาไปทั้งอันเลยแล้วกันถอดปลั๊กออกแล้วหยิบไปเลย
ผมเคลียร์
ส่วนตัวนี้เราวางตัวนี้ไว้คือแค่นี้พอ เรากินกันต่อแล้วตรงนี้นะในตอนปิดท้ายรายการเราจะกินกันอยู่
ช้อนช้อนช้อน ช้อนเล็กมาช้อนเล็กฉันมา
เขาเลย
ชอบมากตอนกิน นี่คือตัวตนช้อนเล็กมาแนนซี่
เค้กอ่ะช่องเล็กไป
ฉันก็ไม่สนใจจะกินเหมือนกัน
มา
กำลังจะกินนะ
อันนี้
แนนซี่กินเค้กกล้วยหอมตอนนี้นะคะรสชาติแบบว่า
อันนี้
เนี่ย
แต่ไม่กินแต่ไม่กิน
แบบนี้ใช่ไหม
กล้วยหอมกินไปหมดแล้วเหลือแต่แบบว่าเป็น
เดี๋ยว เราจัด
เค้กเป็นช็อกโกแลตอยู่ข้างใน อือหือ
มาอันนี้
เราก็ยังฟินเลย
เราก็เรายังกินกันอยู่
โอเคไปพอละ
นะคะเสียงอะไรก่อนค่ะ